สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้น้องนุชกับสิพามาออกกำลังกายกันนะเนาะ ออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ปั่นจักรยานแล้วก็ออกกำลังกายต่อนะคะ อืมตอนนี้ออกหัวเข่าก่อน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ En, två, tre, fyra, fem,
Oh.
sju,
Sex,
sex,
sju,
sju,
åtta,
åtta,
nio,
nio, tio.
tio,
อ่า อ่าเมื่อยค่ะ
elva,
อ่า เวทเวท เพนเดอร์ พ่อใหญ่เพิ่นสอนภาษา Sweden นะคะหนึ่งถึงสิบได้แน่บ่ได้แน่ครับแบบไปตามคุณคุณนี่แหละค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ก็ ท่านี้ En, två, tre, fyra,
fem,
fem,
sex,
sex, sju, fyra,
åtta,
åtta,
nio, nio,
fyra, nio,
tio,
tio,
elva,
En,
elva,
två,
två,
tre,
tre, fyra,
fyra,
fem,
fem, sex,
sex, sju,
sju, åtta,
åtta, nio,
nio, tio.
tio,
นับหนึ่งหาสิบก็พอแล้วพี่น้อง
en, två,
En, två, tre, fyra, fem, sex, Sju, åtta, nio, tio.
Bra. Elva.
Bra. Åtta bra. อืม
Ja.
ต่อไป ข้างบนนะคะ ข้างบนลงมา
Ja, you can do. Good.
One, two, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. ถ้าเป็นบ้านเฮาก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ามือใหม่หัดออกหัดออกกำลังกายนะคะ มือใหม่หัดออกกำลังกาย อ่า เก็บพุงก่อนค่ะพี่น้อง เอาไง ท่านี้โอ้ยท่านี้ก็ได้ดอก En, två, tre, fyra, fem, sex, sju, åtta, nio, tio. หนึ่ง
สอง
สอง สาม
สาม
สี
สี่
่ ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
แปด
แปด เก้า
เก้า
สิบ อ่าพอแล้ว
หนึ่ง สอง สี่
อันนี้ก็หมดแล้วนะคะ
ห้า
เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณมากค่ะ พ่อใหญ่ก็ออกด้วยเหมือนกัน